กราบนมัสการครับปู่ครับ
อ่าอาจจะเรื่องร้อนหนูยินบ่ล่ะเสียงจังคอยเนี่ยพุทธ
ได้ยินอยู่ค่ะจะได้ยินอยู่ ปูเป็นจังไหนปู ฝันบ่จ้าปูหรือว่าเลขมาแต่ไสอีกจ้า
โอ้ผู้ขอเอาอันอยู่อันน้ำฟูอันนากราชมาเศร้านี่ละ
อ๋อ อันเลขปูแก้วนั่นเนี่ยจ้าปู
บ่บ่ผู้นี่ผู้ผู้ที่วัดปูไหม
ค่ะ
บ่วันนี้บ่มีผู้เกี่ยวผู้นากราช
ปูนาคราช
เอออยู่ที่ผู้ผู้นี่แหมอยู่หนองน้ำสาวนี่แหมอยู่สานี่แหม
ค่ะค่ะ
ครับ
ขอเพิ่นอันเชิญเพิ่นขึ้นมาเมื่อเช้านี่
ครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายบ่ปู่
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย
เมื่อเช้าเนี่ยทำพิธีบวงสรวงบ่ปู่
อ่าก็มีอ่าเส้นไหวมันจังน้อย
โอ้
อืม ตรงสวงเส้นไหวมันจังน้อยแต่ว่าบ่ท่านได้เหมือนเชิญเพิ่นขึ้นดอก
ครับ
เมื่อละสงกรานต์แล้วคนละ
ครับผม
คนไม่ฝ่าไม่ลงคนละ
ครับ
ทั้งที่ได้มือทั้งที่นั่นทั้งที่นั่นเชิญเพิ่นขึ้นทั้ง นอกเพิ่นทั้ง ทั้งว่าเตียน อยากเห็นบันไดให้เพิ่นนะ
ค่ะ
ว่าอยากเห็นบันไดลงให้เพิ่นพร้อมนั่นน่ะก็เยอะว่ารอเบิ่งอยู่นี่ล่ะก็เลย มันมีหันก็ได้แต่ผู้ใดเห็นนะ ผู้พอเสียผู้ก็บ่ได้เห็นนะ
จ้า
ผู้ก็บอกทุกคนนี่แหละ พากันเอา ไปแดงแม่เอานั่นมัน ใส่หนีใส่กินมันผู้ก็บอกปวดท้ายมันก็เขาสามตัวตรงๆเนาะ
ครับ
ค่ะ
สามตัวตรงๆแล้วก็ล่างกับมา
แล้ว
ล่างกับมาเลขออกตัวเดียวกันก็ได้ทั้งบนทั้งล่างตัวเดียวกัน
บางคนเพิ่นก็ว่าบ่เห็นจ้าปูมันมันมี
เออ
มันมันชุดแรกที่ปูปล่อยคลิปออกไปนั่นบ่ทันได้มีแม่นบ่ค่ะ
แม่ มันจะ แมนแมนที่ชุดสองนี่มาที่คนมาให้ชุดสองนี่มันจังตรงตรงเบอร์โทรกูนี่เนาะ
จ้า
คลิปแรกกันผู้ท่านเล่นเขาเจ้าก็ได้อยู่
มันก็เข้าสองตัวอยู่ที่เนาะปูเนาะคลิปแรกก็ได้
เออคลิปแรกกันสามเจ็ดสองเนาะ
ค่ะ
เออผู้กันแน่นในกันตัวตัวกันสามเจ็ดสองเนาะท่านเล่นก็ได้อยู่เจ็ดสองเจ็ดสามเนาะ
ครับ
เอาในคลิปนี้ค่ะปูในคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแม่นบ่ปู
วันนี้มัน เออโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายแล้วก็ ผู้ขาดอันซุ่มที่ให้ไปนั้นมันก็เป็นเลขผู้เกี่ยวแน่เพราะว่าเพิ่นก็ไปอยู่หลายหลายหมองเพิ่งเพิ่นไปโอ้เก็บพ่อผู้เก็บพ่อ เพื่อครับ
ค่ะ
ผู้กันลงเบิ่งอยู่กันโทรเข้ามาจนว่าผู้เสียงแหกมันยังว่า
บอกคักคือได้ยินจากปากปู
ว่า นั่นอย่างนี้ปากกูกูก็ลงเงินไอ้เห็นรู้แล้วก็ยังเขาจะจะฟังจากปากกูไม่ว่าจะเพราะคักก็นั่น
จ้าแม่น
อืม
กูก็ส่งใจไล่ไล่ไปให้ขอทั้งไล่ก็ได้กูก็ส่งไปแต่ว่านั่นโทรหาน้องเบลอยู่ได้แต่ว่าก็หลับอ่ะ
เนาะ
แกสิยากซ่อมเบิ่ง
คันเวลานี้ก็สิยากล่ะปู
มาตรการกับ มาตรการกับว่าเราแบบนี่แหละกูว่าเอ๊ะที่ได้น้ำปูอีกบ่เนาะเป็นแบบนี้ว่าสันหรอกคือเป็นลักษณะเก่าสันหรอก
<laughs> มันก็เป็นคือเก่าแต่เนาะติ
ย้ำเลขที่เขานี่คือจังบ่พากันใส่ใจเนี่ยเนาะสันหรอกว่ารับโทรศัพท์ว่าแม่ซื้อปูไว้บ่สันหรอก
<laughs> ค่ายากนำไปถ่ายคลิปที่ปูกังเว้นนี่สี่โมงนี่เนาะปูโทเนาะ
โอ้โหโหข้างญาติอ๋อว่ามันเข้าบ้านแล้วสันหรอก
จ้า เอาปู
เอาก็ได้ได้แค่นาทีแล้วนะ
พร้อมแล้วจ้าปูเลขปูนาคราชวะติ
เออเด็กผู้นักราชอยู่นี่ละมองปุ้มศาลผู้นี่ละ
ค่ะ
เออขอจากคนในตรงเลขปูวัดป่าอุดรในตรงนี่ละ
จ้า
ผู้กายเห็นมันหลายตัวจำก็เห็นมากกัน เจ้าเพิ่นกับไปอยู่สองหมองคนก็ให้สองหมองนะนะผู้เจ้าก็เลยมันก็เลยเป็นเลขหลายตัวตามก็เห็นมาโอ้ยเลขวัดป่าผู้อุดรขึ้นหลายแต่ว่านั้นผู้ก็เลยมาตัดสินใจหมู่บ้านเนี่ยละว่าพระ ขอด้านปูอีกก็น่าจะหรอกเพราะว่าต้มให้ไปเนี่ยมันอาจจะเป็นเลขเป็นให้มานะ
ค่ะ
วันนี้ผู้ก็เลยตัดสินใจว่าขอจากผู้คงสุดท้ายแล้วก็ขอบน เม็ดเดียวแล้วก็ล่างเม็ดเดียวสินะ
ค่ะปู
เออ อาจอาจจะเป็นผู้ห้องเนี่ยนะเพราะว่าเสียงผู้บ่ออก
จ้า
ครับ
ห้องรถปู
ผู้ผมจะไปเก็บก้อนแล้ววันที่หนึ่งนี่จีใช้เขาแบบแบบฟ้าใหม่เนี่ยมันจะบอกได้บ่นี่
<laughs> ปูมีนิมิตฝันอยู่บ่ปู
เออนี่มิตฝันมาขึ้นมันก็มาหาอยู่แต่ว่า โอ้ยจำไม่ได้บอกเพราะว่าเพิ่นสิมาให้ตอนเต้ายื่นนะแต่ว่าเพิ่นมาหาแต่มาขึ้นล่ะ
ค่ะ
ครับ
กับฝันจะโดนก็พูดละฝันมายังป้าเขาเขาเลย แต่ที่มันจะเขาซุ่มนั่นก็ว่าบ่สั่ง
ครับ
ซุ่มให้ไปก่อนนะ
จ้า
ครับผม
กับบ่น่ากินเราก็เอาไว้ร่วมกันแต่ว่ากับพวกสุดท้ายพวกกามาเน้นให้เม็ดเดียวอยู่กะเขากับฟังเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ครับ
มันก็มีเขามีรถเขากะนั่นไงพิจารณาเบิ่งทางแท็กซี่ก็เลยแต่ว่าผู้ก็มั่นใจแบบเป็นล้านโบราณกันขอจากพุ่มผู้เนี่ย
ครับผม
ค่ะ
เออผู้ก็มั่นใจแบบเป็นล้านโบราณเพราะว่า เออกันขอเพิ่นจังซี่เพิ่นก็ต้องให้จังซี่นะ
ครับ
เพราะว่าผู้ที่มีรับสั่งขอยามไหนเพิ่นก็ให้ยามนั้นแม้แต่จะทุกๆก็ยังให้เขาทั้งสามตัวทั้งสองตัวเนาะ
ค่ะ
มันนี่นี่ไอ้ผู้ ลูกศิษย์ปู่นี่ล่ะเพิ่นมาขอเป็นลูกศิษย์ปู่พอสมนี่ล่ะ เพิ่นว่าดีมากซอยปู่เพิ่นเลยมาขอเป็นลูกศิษย์ปู่ปู่ก็เลยยอมรับไปก็เลยว่านี่ล่ะก็เลยให้เพิ่นมาซอยเพิ่นซื้อได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เออเพิ่นซื้อกับปู่ได้ปานนี้ก็ ปู่ก็เลยให้มามื้อนี้มื้อมื้อเช้านี่ล่ะ เอาลงตัวเลขไปเด้อ
ตัวใด จ้า
สามสี่หก
สามสี่หก
อืมเม็ดเดียวเลย
เม็ดเดียวเลย
สามสี่หก
อืม
เลขปูนาคราชเนาะปู
แมน
เป็นออกมา
เลขอยู่พวกปูนี่ล่ะ
ปูเป็นออกมาลักษณะใดตัวเลขนี่ปู
ฮะ
ออกมาลักษณะใดคือเห็นตัวเลขสามสี่หกครับผม
ออกมาคือเพิ่นบ่ออกจากปากเลยพ่นน้ำแบบขึ้นอากาศน่ะเพิ่นนี่
โอ
ผู้อัญเชิญเพิ่นขึ้น้มามือเต้านี่สามองค์พุ่นน่ะ
ค่ะค่ะเพิ่นมาซื้อล่าง
เพิ่นอยู่ไอ้ว่าเพิ่นเป็นไงอยู่ในบาดาลนี่เพิ่นเป็นไงเลยเพิ่นแล้ว
ครับ
ในเมียงบาดาล
สามสี่หก
ขึ้นมาพ่นน้ำเห็นตัวเลขยุบยุตัวละอองน้ำบ่ปู
เออ บอกเพิ่นบอกออกจากปากเลย
เพิ่นออกปาก
โอ้ออกปาก ครับ
เออเพิ่นบอกเลยว่าบนสามสี่หก
โอ้บอกออกปากตรงๆตัวนี้
จ้าสามสี่หก
อืม แต่ว่าเฮาก็ จะชะล่าใจเพราะว่าว่าเนื้อหันเพิ่นกับบังตัวหนึ่งคือเป็นสองเฮาก็แต่นี่อาจจะเป็นหกเพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันเอากันได้จะปูก็ได้เพราะว่าสามสี่เก้าก็ได้
สามสี่เก้า
เอา เพิ่มเติมไปอีก
เออ
ปีนหัวหก
สามสี่เก้าเออเพราะว่าเลขหกนี่มันสอบเปลี่ยนเลขมันหันหัวเลขปูมันเป็นอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ครับผม
เอาไว้อีกครั้งก็ได้สามสี่เก้า
ครับ
สามสี่หกสามสี่เก้า
เออ เออแล้วข้ากันเพิ่นจะตัดเหรียญสองตัวให้เพิ่นตัดเอา
ค่ะ
คือเพิ่นมาสามตัวปูก็เลยให้สามตัวเลยนะ
ค่ะ
ไอ้กันเพิ่นอยากเอซี่เพิ่นอยากตัดเหรียญก็จะไปตัดเอาเป็นสองตัวให้เพิ่นตัดเอาวันนี้เอาล้างมานี่
ต่อไปเป็นล่างครับ
ล่าง
ล้างกับเม็ดเดียวเลย
ค่ะ
ล้างแต่สามหก
ล่างสามหก
เพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็บอกว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างหมดเลย
ค่ะ
ครับ
เม็ดเดียว
เออล่างแต่สามหกเดียว
สามหก
สามหก
อืม
เม็ดเดียว
สามหกเม็ดเดียวล่าง แล้วกากันเฮาอยากหันหัวอีกกันนี่ก็อาจจะเป็นสามเก้าจังซี่ก็ได้อีก
อ๋อ เป็นสามเก้า
เอาพี่น้องเอฟซีก็แล้วแต่สิปีนเอาเด้อครับ
เออเพราะว่าเลขหกนี่ อ่ามันมันมันหันหัวได้นะหันเฮาเบิ่งทางเทิงนี่ก็ หันเฮาเบิ่งทางนึงก็หันหันหัวลงทางใต้ก็เป็นเลขหกอยู่กันหันหัวขึ้นเทิงก็เป็นเลขเก้าเป็นว่าล่ะ
ค่ะ
ครับ
นี่แหละเลขกันไว้นี่ล่ะ
ให้มาตกกันเนาะปูเนาะ กันสามเก้าเก้าสาม
เออเป็นกันไว้ก็ได้เออเพิ่นก็ให้แค่บน สามสี่หกแล้วก็ล่างสามหกเท่านี้นะไหม อันนี้คือความคิดของผู้วัดป่าอุดรแล้วว่าเพราะว่าผู้ก็เคยเห็นลักษณะแบบนี้ผู้ก็บ่อยากให้ เอฟ ซี เพิ่นพลาด
ค่ะ
เออก็ต้องกันไว้คือสามสี่เก้านั่น
ครับ
ค่ะ
แล้วก็สามเก้านั่นนะ
ครับ
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้เนาะปู
ทั้งหมดทั้งมวล ฮะ
สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นตัวเลขโค้งสุดท้ายแล้วก็เป็นเลข
เออพวกสุดท้าย
ปู นาคราช
พวกพวกนี้นะ
ค่ะปูนาคราชเพิ่นก็ ให้มาสามสี่หกกับสามสี่เก้า
ตัวตรงคือสามสี่หกตัวเก้านั่นคือคิดว่าย่านมันปีน
ไอ้ตัวเดียวไอ้ตัวเดียวสามสี่
อันนี้คือตกกัน
ครับ
เออโตโตหันหัวเนี่ยผู้เป็นผู้หันให้เองคือสามสี่เก้า
ค่ะ อันนี้
แต่ล่างด้วยกันเพิ่นก็ให้สามหกเม็ดเดียวผู้ก็เลยบอกว่ากันไว้คือ อ่าสามเก้า
ครับผม
อืมมีมีตัวนี้วันเดียวไอ้แบบ
ครับ
ค่ะ
เด็ดเด็ดเลยคือจังเบอร์โทรคู่นั่นแหละเพิ่นก็ไปบอกอยู่กันละเพิ่นก็บอกว่าอยู่เบอร์โทรคู่กันมันเน้นเลยกันแปดเจ็ดสามคงสุดท้ายกันคล้ายๆกันนี่แหละ
ครับ